วิษณุย้ำชัด เคอร์ฟิวยังจำเป็นอยู่ โยนศบคคลายล็อกเพิ่ม ลุ้นบิ๊กตู่พิจารณา ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ ศบค ว่า วันนี้นายกเรียกหลายชุดมาประชุมกัน ซึ่งยังไม่ทราบจะมีการปลดล็อกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ต้องรอหลังประชุมผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว น่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ มากขึ้นหรือไม่ อย่างเช่น การอนุญาตให้เปิดห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่อื่นๆได้แล้ว นายวิษณุกล่าวว่า ในที่ประชุมน่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ ซึ่งขึ้นอยู่กับนายกจะเห็นอย่างไร ถามถึงร้านต่างๆที่ตักเตือนแล้ว ยังคงฝ่าฝืน จะมีขั้นตอนดำเนินการขั้นต่อไปอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบ เดี๋ยวรอฟังในที่ประชุม ถามต่อว่าหากมีการผ่อนปรนล็อตสอง ล็อกสาม ไปแล้ว ในเรื่องของพรกฉุกเฉิน อาจจะมีการขยับการผ่อนปรนขึ้นมาอีกหรือไม่ หรือยังคงเดิมคือวันที่ สามสิบ พฤษภาคม นายวิษณุกล่าวว่า ขณะนี้เขาขยายถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ซึ่งอาจจะขยายออกไป หรือลดให้สั้นลงก็ได้ อยู่ที่ที่ประชุมจะมีการประเมินกัน โดยต้องฟังทางคณะแพทย์เป็นหลัก เมื่อถามอีกว่าขณะนี้ยังคงมีการฝ่าฝืนเคอร์ฟิวกันเป็นจำนวนมาก จะมีมาตรการที่เข้มข้นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ รองนายกกล่าวว่าทางเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการอยู่ เพราะถือว่าการมีเคอร์ฟิวยังจำเป็นอยู่